ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Garena FreeFire อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็ได้มีแบบกิจกรรมของแจกฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็มาอีกแล้วนะครับ ของแจกฟรีนะคือต้องบอกกันนะว่า ช่วงนี้ก็แบบของแจกฟรีคือแบบเยอะมากๆ แจกบ่อยมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีอะไรฟรีบ้างนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกัน ก็นี่นะครับผมอันดับแรกนะอย่างแรกเลยก็คือจะเป็น รถสปอร์ต skin สีเขียวตัวนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็น skin รถสปอร์ตของแมคลาเรนนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันแลกยังไง ซึ่งมันก็จะมีให้เราเล่นนะครับผม มันก็จะมีให้เราลงเล่นแบบ 5 รอบ แล้วมันจะได้โทเค็นอันนี้มานะครับ boost speed เพื่อที่เราจะนำมาแลก skin รถสปอร์ตสีเขียวได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ต้องสะสมให้ครบ 10 อันนะมันถึงจะแลกได้นะครับ
Okay.
ซึ่งตอนนี้โทเค็นผมก็ครบแล้วนะแต่ก็มาแลกกันเลยนะครับ นี่ ได้มาแล้วนะครับแล้วก็ของที่อย่างต่อไปนะครับ เป็นอันนี้นะก็จะเป็นแบบโทเค็น คู่หูอันนี้นั่นเองนะครับเขาก็ให้เราเล่นเกมให้ครบตามเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาโทเค็นมาแลกเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงได้นั่นเองนะครับมันต้องเก็บสะสมโทเค็นให้ครบ15โทเค็นนะครับ แล้วก็เขาจะมีให้เราเลือกสัตว์เลี้ยง เกือบทุกตัวเลยนะครับเราอยากได้ตัวไหนก็แลกตัวนั้นไปเลยนะครับก็ประมาณนี้ อย่างต่อไปก็จะเป็นโทเค็นรูปดาวตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับเขาก็ให้เราลงเล่นเกมให้ครบตามเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับ เล่นครบ 30 นาที 60 นาที แล้วก็ 120 180 นาทีนะครับแล้วมันก็จะได้โทเค็นตัวนี้มาหน้าโทเค็นดาว ซึ่งโทเค็นดาวเนี่ยเขาก็จะให้เราเอามาแลกเราสามารถเอามาแลกของ เอามาแลกกล่องสุ่ม skin ปืนได้ในหน้านี้นั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะมีกล่อง skin ปืนแบบเยอะแยะมากมายนะครับก็จะเป็นแบบ พวกกล่องสกาชมพูแล้วก็ซองควงอะไรแบบนี้ก็มีหมดเลยนะครับ ซึ่งแต่ผมก็มีเกือบหมดทุกปืนแล้วนะแต่ผมขอแลกเป็นทางด้านของซองไฟก็แล้วกันนะครับ แต่ผมขออนุญาตแลกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็ได้ทำการแลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอแลกแค่2พื้นก็พอแล้วนะครับอย่างอื่นผมก็มีหมดแล้วนะก็ไม่รู้จะแลกไปทำไมแล้วนะครับแล้วก็ของฟรีอย่างต่อไปนะครับ มันก็จะเป็นกิจกรรมซิ่งทะยานฝันนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเขาก็จะมีให้เรา login ในวันที่ 7 นะครับ ก็จะได้รับคูปอง EVO อันนี้1ใบนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีให้เราทำภารกิจรายวันด้วยนะครับแล้วมันก็จะได้โทเค็นธงแข่งอันนี้มานั่นเองนะครับ ซึ่งโทเค็นธงแข่งเนี่ยเราสามารถเอามา เพิ่มอัตราเร่งนั่นเองนะครับหรือว่าเพิ่มแบบความเร็วในการซิ่งนั่นเองนะครับ ซึ่ง ถ้าเราแบบยิ่งเพิ่มมากเท่าไหร่มันก็ จะยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับก็ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราซิ่งครบตามรอบตามจำนวนรอบที่เขากำหนดไว้นะครับมันก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะซิ่งครบ3รอบก็จะได้เป็นรูปตาตัวนี้นะครับแม็กลาเรนเรดชิ่งหรือเรดซิ่งไม่รู้นะ แล้วก็เมื่อถ้าซิ่งครบ5รอบนะครับ มันก็จะได้นี่ชุดตัวนี้เลยนะครับชุดนักแข่งตัวนี้นะ อันนี้ก็แบบจะเป็นของแจกฟรีนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ เพื่อนๆก็เข้ามาเล่นกันด้วยนะครับก็ อย่าพลาดของฟรีกันนะครับเขาก็แจกฟรีแบบของฟรีแบบของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดกล่องสุ่ม skin ปืนกันต่อเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอเปิดเป็นทางด้านของซองไฟก่อนก็แล้วกันนะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับหรือมันจะไม่ได้นะครับ มับ10กล่องยังไงจังหวะนี้ ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้โอเค แล้วก็ต่อไปก็กล่องตอมสันนะครับผมนะมับ3 วันว่ามีแววว่าจะออกถาวรแล้วมา ถาวรจงมามับ นี่ โอ้โหนี่ก็ได้มาแล้วนะครับโอ้โหเป็นทางด้านของ Thompson Time Traveler นั่นเองนะครับโอ้โห ก็จะเป็นแบบปืนแบบ Thompson Time Traveler ก็จะเป็นแบบ แห่งกาลเวลาอะไรประมาณนี้ครับโอ้โหก็ เฮ้ยได้ถาวรเฉยเลยนะโอ้โห ก็คุ้มนะครับก็มันเกินคุ้มไปเลยนะอันนี้ก็แบบมันก็แจกฟรีนะครับแล้วก็ได้ถาวรมาก็โคตรจะคุ้มเลยนะ นะครับก็จะเป็น skin ปืนทอมสันตัวนี้นั่นเองนะครับที่ได้มานะเขาก็ ให้เราไปแลกฟรีนะครับก็เข้าไปแลกกันได้นะ ก็จะบวกระยะ2ความเร็ว reload 1นะครับแล้วก็ลบ magazine 1เด็ดไอไลท์แล้วก็คือจะเป็น skin รถสปอร์ตสีเขียวตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะบวกค่า stat ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าสวยมากๆเลยนะสีเขียวนี่ก็เป็นอะไรที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็แบบมาทำคลิปกิจกรรมแบบสายฟรีอะไรแบบนี้ผมก็มาทำคลิปบอกเพื่อนๆนะครับว่ามันมีอะไรแจกฟรีตรงไหนยังไงบ้างนะครับซึ่งผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดของฟรีกันไปนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Let the darkness take control.